สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นสาเหตุเนื่องมาจากว่าน้องๆเป็นหวัดนะฮะ คนที่มีอาการคนแรกก็เป็นพี่โอบและทีเนี้ยเป็นตอนช่วงกลางคืนเราเลยแบบไม่สามารถแยกโรคทัน เลยมีแค่พี่เอื้อคนเดียวที่ยังไม่แสดงอาการแล้วก็แบบอาการน้อยสุดเลยไม่ได้พามาโรงพยาบาลด้วยแต่ที่เหลืออีกสามคนก็คือตอนนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วครับไอยูก็ติดหวัดพี่โอบมาแล้ว แต่ก็ยังสบายดีอยู่ใช่ไหมคะอันนี้เหรอ ตัวแพร่เชื้อเป็นตัวแพร่โรคใช่ไหมพี่โอบ ขี้มูกเยอะมาก อาการหลักๆก็คือตอนนี้จะเป็นเรื่องของน้ำมูกน้องไม่มีไข้วันแรกมีน้ำมูกวันที่สองมาเริ่มมีไอคิดว่าน่าจะมีเสมหะด้วยเราก็พาน้องมาโรงพยาบาลดีกว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาโรงพยาบาลเพราะว่าแบบยังไม่มีอาการไอนะฮะแต่พอไอปุ๊บเราก็เลยกลัวเรื่องของแบบเชื้อลงปอดอะไรพวกนี้เราก็มาโรงพยาบาลให้คุณหมอวินิจฉัยดีกว่าก็เป็นหวัดธรรมดาเดี๋ยวก็สักพักก็คงหายเราก็คงมาเอายาให้แบบเขาไปกินดีกว่าเขาจะได้หายไวขึ้นนะครับเสียงที่ได้ยินแอะแอะนั่นก็คือเสียงเอเธอร์นะฮะพอเป็นหวัดแล้วคือเอเธอร์อาการหนักสุดเลยหนักในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าเป็นรุนแรงหรืออะไรฮะแต่คือพอนางเป็นหวัดแล้วแบบนางงอแงด้วยความแบบไม่เคยมีน้ำมูกหรืออะไรอย่างเงี้ยมาก่อนก็เลยงอแงมากขึ้นเป็นพิเศษเดี๋ยวพาไปดูเอเธอร์ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้ทำไมเสียงดังสุดฮะ เสียงดังอะไรคะเอเธอร์ เออ คำรามเหรอ คำรามเหรอ เออ อะไร เออ เออ โอ้โอ้โอ้จามไอยูจาม เนี่ยคือตั้งแต่เป็นหวัดมาก็คือร้องไม่หยุดเลย ไม่ได้ร้องไห้คำรามแอกแอกแอกทั้งวันไม่ไม่หยุดเลยอะแบบอารมณ์เหมือนเขารำคาญน้ำมูกแล้วก็แบบรำคาญอาการข้างในของเขานะฮะ โอ้โห โอ้จะเล่นยิมนาสติกเหรอลูกทำไมกลางขาขนาดนั้นล่ะฮะเธอ อะไร อะไร โอ้เบื้องต้นเราก็ทำการล้างจมูกของน้องๆด้วยน้ำเกลือนะครับเพื่อให้เขาแบบหายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
แล้วก็มีน้องเหมือนจะหายใจไม่ค่อยออกก็มีหยดยา หยดยาแก้คัดจมูกเลยเอเธอร์เสียงดังค่ะลูกเอเธอร์คือตะโกนคือเสียงดังที่สุดในโรงพยาบาลแล้วตอนนี้แล้วไม่อุปทานหมู่ลูกแล้วไม่เสียงดังครับ
นะฮะก็ตอนกลางคืนก็จะมีทาวิกให้เขาแบบหายใจได้สะดวกขึ้นเนาะโอเคตอนนี้ก็รอพบคุณหมอรอลงทะเบียนอยู่เด็กหญิงเธอตอนนี้ก็คือลงไปนอนกับโต๊ะซะแล้ว เออ เออ เสียงเราดังกว่าเพื่อนแล้วตอนนี้ไอเธอร์ดังสุดในโรงพยาบาลแล้วอ่ะ เออ เออ เสียงเราดังสุดในโรงพยาบาลแล้วอ่ะเฮ้ยเธอ
เขากำลังจะเอาคุกกี้วันวาเลนไทน์มาแจก เขาจะเดินมาถึงเราไหม
อ๋อ
พนักงานต้อนรับของโรงพยาบาล
มาหาหมอวันนี้ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์พอดีนะฮะ น้องๆก็ได้ส่งมอบความรัก มาในรูปของการเป็นหวัดนะฮะ ให้ มาม้า รักโอบมากขึ้นนะครับ ทำหน้าทำตา ทำหน้าทำตา อันนี้ที่จริงก็เหมือนจะเป็นไข้นะ เมื่อคืนแบบตัวอุ่นๆ แต่พอเราวัดไข้ปุ๊บเขาก็ไม่มีไข้นะ
ก็เลยแบบ ไม่แน่ใจยังไม่ได้กินยาพาราลองให้มันโรงพยาบาลวัด ถ้าเกิดว่ามันเป็นก็จะได้แบบเหมือนกับมีอาการอะไรเงี้ย เพราะว่าเมื่อเช้ามันก็วัดไม่ขึ้น
แต่ก็ไม่เป็นดีกว่า
ดีกว่าอยู่แล้วสิ
<laughs> ก็ถือว่าแบบยังดีที่แบบไม่มีไข้เลยไม่งั้นจะ น่าจะหนักกว่านี้กัน แต่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะ
ใช่อยู่ดีก็ฝนตก อยู่ดีก็ร้อน อยู่ดีก็ฝนตกงงมากเอ้าเขาไม่เอาคุกกี้มาให้เรา
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว
เขาจะเอาแต่คุกกี้ไป
อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็คือเลยเป็นแบบเป็นหวัดกันง่ายขึ้น โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอไปหาหมอ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะทุกคน เราก็ไปรอพบหมอกันก่อนนะครับ เป็นหวัดหมอแมะ หมอแมะ หมอแมะหมอแมะเว้ย ทำอะไรอะฮะ เออ ค้นกระเป๋าเหรอ
อ้าว
ดูนี่
เป็นไง
ของเล่น ของเล่น แต่ว่าแย่งรีโมท คืออะไร
<laughs> สรุปว่าก็คือ
ประโยค
คุณหมอก็ให้แอดมิดดูอาการหนึ่งวันนะครับ ก็เลย ได้แอดมิด พร้อมกันเลยสามคน
<laughs> ก็ยังร่าเริงแข็งแรงกินข้าวได้ปกตินะครับ คุณหมอก็เพิ่งเข้ามาตรวจไปก็ยังแข็งแรงดี ปอดก็ยังเสียงดีนะฮะ ยังไม่มีเชื้อลงปอด แต่ระหว่างนี้ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูติดตามอาการกัน เรื่อยๆนะครับ
เออพี่เอื้อ
โอ้ยพี่เอื้อ
พี่เอื้อและยายของเขา
พี่เอื้อก็โผล่มาเป็น Easter egg นะฮะอยู่ที่บ้านตอนนี้พี่เอื้อก็เหมือนจะมีน้ำมูกแต่ที่จริงก็เป็นน้ำมูกปกติเขานะครับเพราะว่าเวลาเขาร้องไห้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งน้ำตาทั้งน้ำมูกออกมาเป็นปกติน่าจะไม่ได้เป็นจากโรคคิดว่าคงไม่มี อะไรมากพี่เอื้อก็เลยให้พี่เอื้ออยู่ที่บ้านนะฮะอยู่ที่บ้านกับคุณยายพี่โอบนี่ก็คุณหมอมาก็บอกว่ายังอาการหนักสุดนะฮะเรื่องคอแดงเรื่องอะไรนี้เขายังคอแดงมากสุดแค่ยาพ่นคอก็จะช่วยได้ ระดับหนึ่ง
Breaking news Breaking news
ไหนพี่เอื้อ เอื้อ
อ้าว ทำไมไออ่ะ อ๋อร้องไห้ก็เลยน้ำมูก แต่ว่าปกติก็ไม่ไหลใช่ไหมป้า
โอเค เดี๋ยวเราก็คอยติดตามอาการน้องจนกว่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะฮะดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับผมวันนี้ก็คงได้เฝ้าระวังกันทั้งคืนทำไมอยู่ติดตามอาการกันทั้งคืนเลยคืนนี้ป่วยครั้งแรกซนสุดๆซนเหมือนเดิม เออว้ามแม่แม่ โอเคเดี๋ยวสักพักน้องๆก็จะได้พักผ่อนกันแล้วนะครับ
ดูเด็กที่ผม
อายุอายุใส่เกงอะไรอะลูก
ดูจะไปโทรศัพท์แล้ว
เอเธอร์ เอเธอร์ขอพักผ่อนก่อนนะคะ เอเธอร์ยิ้มเลยค่ะเอเธอร์ชูตาย เอเธอร์ชูตายเธอพักผ่อนก่อนนะคะ
วายวายอะไรล่ะลูก
เข้าสู่เช้าวันที่สองของการ admit น้องๆก็หาคุณหมอเรียบร้อยนะครับคุณหมอก็มาเยี่ยมตั้งแต่เช้า ก็เราก็สรุปว่า จะให้น้องเอเธอร์กับน้องไอยูกลับบ้านก่อนนะฮะ
อาการไม่ดีก็คืออาการงอแงที่ไม่ดีขึ้น
สองคนนี้ก็คืออาการดีขึ้นแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ตอนนี้เหลือแค่พี่โอบคนเดียวที่คุณหมอยังอยากให้อยู่ที่โรงพยาบาลต่ออีกคืนหนึ่งนะครับเพราะว่าอาการพี่โอบยังไม่ค่อยดีคอยังแดงกว่าสองคนนี้อยู่พี่โอบไอเยอะกว่าสองคนนี้ยังเห็นได้ชัดนะฮะไอเยอะกว่าพี่ยูกับพี่เอเธอร์เห็นได้ชัดมาก
ไอยูจะเป็นจิตรกร
อ่ะ มาก่อนลูก เดี๋ยวมันจะทิ่มเดี๋ยวมันจะทิ่มก็เลยกลายเป็นว่าพี่โอบก็จะอยู่กับป๊าป๊าต่อที่โรงพยาบาลนะครับพี่เอสกับพี่ยูสองสาวก็จะกลับไปกับมาม่าแล้วก็ไปหาพี่เอื้อด้วยเพราะว่าพี่เอื้อก็อยู่ห่างกันมาหลายวันแล้วกลัวจะคิดถึงมาม่านี่คิดถึงพี่เอื้อมาก
คิดถึงพี่เอื้อ ไม่เล่นกับพี่เอื้อหลายวันเห็นหน้าก็ยังดี
ประมาณนี้สำหรับวันที่สองยังไงเราก็ต้องเฝ้าติดตามอาการของพี่โอบต่ออยู่คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้นเนาะพี่โอบโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงใกล้ได้ออกกันแล้ว
อ่ะฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลจ้า
เฮ้ยยิ้มอะไรยิ้มอะไรเฮ้ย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  กลับบ้านแล้วนะ
ไม่เป็นไรไปได้เดี๋ยววันหลังไปหาหมอยา
ไปหาน้องนะ ไปเล่นกับน้องเข้าใจไหม ไปเล่นกับน้องเข้าใจไหมเธอ กลับไปเล่นกับ
แต่ได้ไม่ต้อง
กลับไปเล่นกับพี่เอื้อนะไอ้เธอ ไปเล่นกับพี่เอื้อนะอยู่
จ้า อ๋อเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่บ้านแหละฝากถ้าป้าทำข้าวมาฝากทำเผื่อสองคนนี้ด้วยนะ
เออ โอ้โอ้โอ้โดดน้อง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 โอ้ เหลือเราคนเดียวแล้วนะพี่โอบ อ่าเหลือพี่โอบคนเดียวนั่นแหละน้องกลับแล้ว เออใช่ใช่เหลือพี่โอบคนเดียวใช่ครับเหลือพี่โอบอยู่กับป๊าป๊าสองคนเพราะว่าอายุกับเอเธอร์จะกลับบ้านแล้วค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย เตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ เตรียมกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะอายุ กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะเอเธอร์รู้สึกยังไงคะมานอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนเป็นยังไงคะอายุมานอนโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างสนุกใช่ไหมคะคานเล่นสนุกเลยใช่ไหมลูกคานไปเรื่อยเลยใช่ไหมลูกเอเธอร์เป็นยังไงอะลูกกลับบ้านแล้วใช่ไหมกลับไปหาพี่เอื้อใช่ไหมพี่เอื้อเหงาแล้วนี่สองคนกลับไปก็ไปกอดน้องด้วยนะเข้าใจไหมเอเธอร์อายุ
ก็คือข้าวน้องเหลือนะคะ ก็เลยเหลือถ้วยหนึ่งเลยเต็มๆมันเยอะให้เลยก็เลยไปฝากพี่เอื้อแต่ว่าไม่มีที่ใส่ก็เลยเทใส่ขวดนม เขา <laughs> ไม่ว่าเราจ่ายตังค์แล้ว
ดี ไอวายมาก มาม่าสายห่อมาม่ากำลังง่วนกับการเก็บของเตรียมกลับบ้านนะครับ
คือนางอายุหรือออกมาทำไมก่อน
พี่ยูไปรื้อยาทำไมลูก
ไอยูเช็ค คิว ซี ให้ค่ะ <laughs> ยิ้ม ไอยูเช็ค คิว ซี ให้เฉยๆค่ะ เอเธอร์ก็จะกลับบ้านค่ะ เตรียมตัวแล้วกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ
โอเคพี่โอบเหลือเราอยู่ด้วยกันสองคนนะลูกต้องเฝ้าดูอาการเราอีกหนึ่งวันว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะงั้นอย่าซนนะครับพี่โอบอยู่กับป๊าป๊าอย่าซนนะใจไหมครับโอเคก็ตามน้ำครับยังเหลือพี่โอบอยู่ที่นี่อีกหนึ่งวันเพื่อเฝ้าดูอาการส่วนสองสาว
เอเธอร์ปรบมือหน่อยค่ะ เอเธอร์ เอเธอร์เก่งตบมือหน่อยค่ะ เอเธอร์ตบมือหน่อยค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ
เธอไม่เก่ง
เอเธอร์ตบมือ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 
เออเธอตบมือ
คือนางจะไม่ทำทันทีไว้นางจะแบบรอให้เราทำเสร็จก่อนแล้วนางถึงทำคุณพยาบาลมาวัดไข้ค่ะ
สาวๆไปเป็นญาติๆแล้วใช่ไหมคะ มาเป็นคนเฝ้าไข้แล้วใช่ไหมคะ
โอ้ค่ะขอวัดไข้หน่อยนะคะโอ้ยโบเก่งจังเลย
อบ
เอาดึงออกแล้ว
เซ็กซี่ อบเซ็กซี่เหรอ
พี่อบพี่อบวัดไข้ก่อนครับโอเค แล้วก็จะไปส่งน้องๆกันก่อนนะครับผม กลับบ้านแล้วสองสาว เออ ไม่ได้ไปส่งน้องนะพี่โอบนะ เราป่วยเราอยู่ในห้องนะพี่โอบนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ว่าไงครับพี่โอบ
ตอนนี้พี่โอบก็คุณหมอก็ให้กลับบ้านได้แล้ว ไปดูแลต่อที่บ้านนะครับ ตอนนี้อาการน้องก็ดีขึ้นในเรื่องของ น้ำมูกนะฮะ น้ำมูกก็ลดลง ก็ได้คุณหมอและพยาบาลที่นี่ดูดให้ตลอดเวลานะครับ นี่ก็เหลือแค่เรื่องไอแล้วก็เจ็บคอที่เดี๋ยวเราต้องไปดูแลน้องต่อที่บ้าน คุณหมอก็บอกว่าเหลือแค่เรื่องไอนะฮะที่ต้องไปดูแลต่อ ซึ่งมันก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อย เพราะว่าหวัดก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฮะในการแบบเริ่มตั้งแต่ฟักตัวจนหาย ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะประมาณวันที่สามวันที่สี่แล้ว ก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งก็จะหายเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแลน้องกันต่อที่บ้านนะฮะพี่โอบน่าจะคิดถึงพี่น้องแล้วใช่ไหมครับคิดถึงพี่เอื้อไหมอ่าเดี๋ยวคุณพยาบาลเอายามาให้แล้ว
หมอจะนัดดูติดตามอาการเรื่องอาการไออีกทีวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ
อ๋อ โอเคครับ
มีใบนัดนะคะ
ผม
ก็ตัวแรกจะเป็นยาขยายหลอดลมนะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ซีซี หลังอาหารเช้ากับก่อนนอนนะคะ
โอเค
มันจะช่วยขยายหลอดลมแทนการพ่นยา นะคะแต่
อ๋อ
ทานหนึ่งครั้ง ยาจะออกฤทธิ์ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซอร์เทค เซอร์เทคเป็นยาแก้แพ้นะคะ ลดน้ำมูกนี้ สองจุดห้า ซีซี หลังอาหารเช้า เมื่อเช้าทานแล้วเรียบร้อย อีกทีเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ
อืม
ตัวต่อมาเป็นโพสแปน ตัวนี้เป็นยาละลายเสมหะ ให้ สองจุดห้า ซีซี หลังอาหารเช้าเย็นนะคะ ไม่ไอก็หยุดยาได้เลย นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายโอไตวินเป็นยาพ่นลดอาการคัดจมูกนะคะ ใช้หนึ่งพัฟนะคะ เช้าเย็นถ้ามีอาการนะคะ ถ้าไม่มีอาการคัดจมูกก็หยุดยาได้ ใช้ได้ต่อกันไม่เกินห้าวัน ส่วนยานี้เป็นตัวพาราธรรมดา แต่คุณหมอไม่มีคำสั่งที่ต้องใช้ต่อนะคะ
อ๋อ
ไป
ว้าย
ในส่วนของยากลับบ้านคุณพ่อมีตัวไหนสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เออ อืม
ส่วนมากจะเป็นยาตามอาการทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ ถ้างั้นรบกวนคุณพ่อเซ็น รับยานิดนึงนะคะ สองที่นะคะ
ว้ายพี่อบ
พี่โอบคะพี่โอบมาทางนี้ก่อนลูกมาพี่โอบครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับก็ได้ยากลับไปกินที่บ้าน ส่วนใหญ่ก็เป็นยาตามอาการนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีนัดมาฟังเสียงปอดน้องเพิ่มเติมนะฮะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับหายแบบ เป็นปลิดทิ้งนะ ยัง มีอาการอยู่ ต้องดูแลกันต่อนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตามกลับไปดูแลน้องต่อที่บ้านเนาะ ไปพี่โอบ อันนี้เราจะเอายาให้ได้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านลูก โอเค เดี๋ยวป๊าไปเก็บของก่อน จะได้รอรถ รอรถเก็บของแล้วก็ลงไปรอป๊าป๊าข้างล่างกัน